สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนางสาวพนิดาสิริอุบลหรือเรียกสั้นๆว่าแอมค่ะ กับรายการที่นี่เลยนะคะ รายการที่จะพาเพื่อนๆนะคะ มาท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆของจังหวัดเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็พาเพื่อนๆมาที่สวนสาธารณะกุดป่อง เข้ามาชมกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่พาเพื่อนๆชมสวนสาธารณะกุดป่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมมาไหว้ศาลเจ้าพ่อกุดป่องของเราค่ะ อยู่ไม่ไกลกันนี่เองค่ะสำหรับวันนี้รายการของเราหมดลงแล้วนะคะ สามารถพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าแต่วันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย